สวัสดีครับ มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันที่ 16 นะครับศุกร์ที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับคริสตศักราช 2021 นะครับเวลาตอนนี้ก็ 07:40 โดยประมาณนะครับ ออกกำลังกายทุกเช้าเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับให้จิตใจแจ่มใสเลือดลมเดินดีนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ในร่างกายเราก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ถ้าสุขภาพดีเป็นต่อเหมือนมีชัย ไปถึงฝันอยู่ได้นานถ้าสุขภาพดีนะครับ วันนี้ผมจะมาออกกำลังกายนะครับในแต่ละท่วงท่านะครับ การวิ่งสำคัญนะครับการวิ่งนะครับวิ่งออกกำลังกายนะครับวิ่งอยู่กับที่หรือว่าวิ่ง วนอ้อมไปอ้อมมาในบริเวณห้อง นะครับวิ่งกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ออกกำลังกายในแต่ละท่านะครับไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็แล้วแต่นะครับท่ายกซ้ายยกขวายกแขนยกอะไรอย่างแล้วแต่นะครับยกอย่างนี้นะครับ ทำ50 ครั้งหรือทำเท่าที่เราทำได้เท่าที่เราเหนื่อยนะครับ เราก็ทำไปนะครับ วิ่งอยู่กับที่อย่างนี้นะครับ การออกกำลังกายนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ทำไม่ออกกำลังกายมีแต่กินแล้วก็พักแล้วก็นอนแล้วก็ทำงานใช้ความคิด ร่างกายเราจะอ่อนล้าสมองเราจะอ่อนล้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายอย่างน้อยๆถ้าอย่างไม่ได้ออกเลยนะครับ ชัก15 นาทีนะครับ หยุดพัก ให้เวลา ตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับสัก15 นาทีนี่คืออย่างน้อยที่สุดนะครับ ถ้าอย่างไม่ได้เลยก็ชักสัก30 นาที หรือ1 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ การออกกำลังกายในแต่ละท่วงท่าไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรครับขอให้ออกแล้วก็ได้เหงื่อ เราก็จะได้สุขภาพนะครับ พอได้สุขภาพปุ๊บ การทำงาน หรือว่าทำสิ่งใดก็แล้วแต่ก็จะมีประสิทธิภาพศักยภาพและผลลัพธ์ที่ดีตามมานะครับ อย่างนี้ครับยกขายก สลับไปมานะครับ ถ้าเราทำทุกวันทุกวันเราก็จะเกิดความเคยชินร่างกายเราก็จะ เกิดความเคยชินแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ออก เราก็เกิดความเคยชินในการที่เราไม่ได้ออก บางคนนี่ถ้าเกิดว่าเหนื่อยหน่อย ก็ไม่อยากจะเสียเหงื่อนะครับ เพราะว่าส่วนมาก คนส่วนมากจะบอกว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะเวลาของเขาคือ การทำงานนะครับ การทำงานที่ ตื่นเช้ามา อาบน้ำ ไปทำงานนะครับ ทำงานเสร็จกลับมาบางคนก็ทำโอทีกลับดึกรถติดนะครับกว่าจะไปถึงที่ทำงาน ถ้าเสียเวลาออกกำลังกายก็ ไม่ทันเวลางานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ